ครับ
ครับสวัสดีครับเฮียตุ้มครับสวัสดีอีกครั้งครับ
ครับ
ก็นี่คลิปที่สองนะในวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะฮะตอนนี้ก็อาคารที่กำลังสร้างอยู่
ชุดหนึ่งเสร็จไปแล้ว
เออเสร็จไปแล้วแล้วก็นี่กำลังต่อเข้ามาทางนี้
ครับ
อยากให้เพื่อนๆในพาชม
อันนี้ ตอนนี้ อันนี้เร่งทำให้ทันวันที่สิบเก้าเพราะบุรพาโรงงานไม้ก็เหมาไว้ทั้งหมด
อ๋อ
สิบสี่สิบสองหลัง เหมาไว้สองสองสองคืน
ครับ อ่า ก็ ไอ้บ้านน็อกดาวน์ที่เราสร้างตรงนี้ก็คือในรีสอร์ทอะกับที่กำลังสร้างอยู่อะนะมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่า
อ๋อใช้อุป ใช้วัตถุดิบตัวเดียวกันหมดครับ
วัตถุ เหมือนกันหมดเลย
ครับเหมือนกันหมดนะ
เอออย่างที่นี่ก็เนาะมีการแต่งสวนมีสระน้ำอย่างที่คลิปแรกได้ลงไว้ครับมีสระน้ำมีอะไรต่างๆบรรยากาศก็แต่งได้สวยมากแล้วครับมีกาแฟมีเรียกหลายๆอย่างนะเพื่อนๆมาชมได้อยู่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดน้ำเป็นเอ้ยอยู่อำเภอเอ่อเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับเพื่อนๆครับ
มัน
เดี๋ยวเราไปดูตัวตัวหลังนะฮะตัวบ้านหลังที่กำลังสร้างอยู่นะครับ
เอา เอสี่ไปจดด้วยเขาจะให้ทำแบบนี้
ครับ
ไป
ลงในคลิปครั้งที่สามแล้วเพื่อนๆครับเดี๋ยวฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับ
อันนี้เป็นร้านกาแฟคาเฟ่ครับ
ใช่
เพื่อนๆมาพักผ่อนหย่อนใจมาทานกาแฟอาหารสเต็กอร่อยครับมาตรงนี้
โอ้โห
ตอนนี้นะบอกลูกค้ามาวันนี้มาอุดหนุน คุณเก้เนี่ยลูกค้ามาอุดหนุนเรา
เนี่ย วันนี้วันนี้นะเพื่อนๆครับนี่หน้าหน้าออฟฟิศหน้าสำนักงานนะฮะครับ ร้านเอ่อของเฮียตุ้มนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆครับนี่ฮะคือตอนนี้นะฮะบรรยากาศตอนนี้เลยนะฮะขณะที่ประกอบบ้านน็อกดาวน์อยู่ฮะก็มีมีเพื่อนๆนะครับมีลูกค้ามาดูแลอยู่ตอนนี้ครับเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆครับ นี่คือสภาพสดๆเลยนะฮะตอนนี้เลยครับเพื่อนๆครับ อาจจะนะค่อนข้างที่จะเดี๋ยวเราพาเดี๋ยวพาไปชมก่อนนะฮะโดยรวมก่อนนะครับ นี่ครับ ในลักษณะแบบนี้เลยครับเพื่อนๆครับ
ไม่บอกให้เธอเอาปากกา เอสี่มา
อันนี้คือ น่าจะเป็นการ
มันจะต้องใช้วาด
น่าจะเป็นการสั่งพิเศษนะฮะความยาวน่าจะความยาวมากกว่าปกตินะฮะตัวนี้นะครับ
ครับ ให้เขาหยุดเจียแป๊มกันได้ป่ะ
นี่ดูฮะกำลังสร้างกันอยู่เลยฮะประกอบเลยครับเพื่อนๆครับ ทราบว่าทำไม่ทันผลิตไม่ทันเลยนะ
เจ๊ บอกเขาหยุดแป๊มก่อนได้ป่ะ
ครับ
แป๊บเดียว
ผลิตไม่ทันเลยนะฮะ
แป๊บเดียว
แล้วก็เพื่อนๆมาดูข้างหลังนี้นะครับ
เดี๋ยวแป๊บเดียวเขาดูบ้านแป๊บเดียว
นี่
คุยไม่รู้เรื่อง
เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ บรรยากาศนะครับที่กำลังประกอบอยู่เพื่อนๆครับ
เดี๋ยวตาชัยอยู่ไหนอ่ะ ไม่เอา เอ สี่ มาเจ๊เขาเอามา
นี่ฮะ โอ้โห
อยู่ไหน
ไซส์นี้กับไซส์นู้นน่าจะไซส์เดียวกันนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อยู่บนหลังคา
โอ้นี่เพื่อนๆนี่ฮะลักษณะในโครงสร้างเนี่ย ถือว่า ถือว่า เล็กแน่นมากๆครับ นะฮะมีการถักที่ค่อนข้างจะถี่มากๆเลยนะฮะ เออ โอ้โห อ่ะ
เนี่ยนี่
นะมาดูนะครับแล้วก็มีหลัง
เฮียสนใจเป็นตัว
นะอันนี้ two-tone <laughs> ฝั่งนี้นะครับ
นี้ไหม
นั่นเลยอยากจะเปลี่ยน
เดี๋ยวเฮียนี่ก็สั่งตัวล็อบอันนี้ไว้
นี่นะครับเพื่อนๆ
สั่งสั่งกี่หลังนะ
อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะฮะ ซึ่ง
ใช่ใช่
แบบนี้ก็มีอยู่หลังหนึ่งนะเพื่อนๆที่มา
ไปมาแล้วดู
อ๋ออ๋อ
ดูข้างหน้านะฮะผมขอให้เพื่อนดูข้าง
ลูกไม่ชอบ
ที่ที่ที่นั่นน่ะใช่ไหม
หน้านิดหนึ่งนะฮะ เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยลูกชอบเลย
นะฮะอันนี้ก็แบบเป็นแบบนี้ครับเพื่อนครับ
เออเด็ก เด็กมันสมัยใหม่ยังไม่ชอบบอกเคย
ก็สวยอีกแบบนะ
อันนี้ส่งเป็นพิเศษเลยด้วยเนี่ยมันยาวหกเมตรเหล็กเต็มเลยเนี่ยแต่ในแบบผมจริงๆแค่ห้าเมตร
ทาสีเป็นแนวอะไรฮะ แนวล็อกแนวล็อกเออนะครับ นะเพื่อนๆมีห้องน้ำแล้วก็มีตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นที่นั่ง
มาดูเดี๋ยวดู
เป็นที่นั่งเลยนะเพื่อนๆเป็นที่
ถ่ายรูปไปแล้ว
ครับ
นั่ง
แต่ถ้าทำคง
ทานกาแฟได้สองสามคนได้เลยนะตรง
ต้อง
ทำขายให้ได้ผมทำขายได้เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เขาสั่งทำสามเมตรเนี่ยนี่เขามาเอาอีกสองหลังเขาจะเอาแบบเนี้ยแต่ต่อเงี้ย
นี้นะครับ เออ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณกี้ครับ ตัวนี้นะฮะ โอ้โหนะไม่แพงครับเพื่อนๆหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ
ครับ เรียกช่างชัยมั้ย
เดี๋ยวขอเชิญดูข้างในนิดหนึ่งนะเพื่อนๆครับ
มันอยู่บนหลัง ไปเรียกช่างชัย
อืม อ่านะชมข้างในได้เลยนะครับ
ให้เขาคุยกับช่าง
ขอมาซื้อเพิ่ม ขายดีนะ
ครับก็ให้เขามาดูหน้างานนี้เนี่ยเขาโอเคเนี่ยไม้แปดริ้วนะไกลไปเฮียไง
โอ้ เนี่ยคือบรรยากาศนะครับที่อยู่ระหว่างการ
เนี่ย ไม้แปดริ้วเนี่ย
ผมกรุงเทพนะ
ประกอบบ้านน็อกดาวน์อยู่นะฮะตรงนี้เลย
เอากรุงเทพ
แต่แต่ไปตั้งตรงนี้
เพื่อนๆครับใครที่ไม่สะดวกก็
อ๋อของเฮีย
ตั้งใกล้ใกล้ตั้งใกล้กับเพื่อน
ดูในคลิปของเราใครที่สะดวกมามาชมก็
ตรงอะไรที่ว่านะนัน
นนยอง
สามารถมาชมได้เลยนะ
หย่อง
นะครับ
เห็นเห็นเงียบไปว่าจะโทรถามเองเฮียโทร
ติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปนะ
มีมีก็คุยกันอยู่เขาแต่แต่วันนี้ มาดูอีกทีเพราะให้ลูกมาดู
เฮียเอาเลยเดี๋ยวมันขึ้น
ผมบอก
เหล็กมันขึ้นสั่งมาอีกชุดนึงเนี่ยมันบอก จะขึ้นมาอีกสิบเส้นสิบสามสิบบาทไม่ขึ้นอะไรนักหนาไม่รู้เหล็กเนี่ย
อืม โอเค เนาะ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ
ไม่รู้อันนี้สองหลัง
เดี๋ยวเรา มาติดตามในคลิปต่อไป
ห้องน้ำซ้ายก่อน
นะฮะขอบคุณเพื่อนๆมากครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สั่งที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวต้องถามสอนดูลูกค้าสั่งเอาไว้เนี่ย